สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แอดกับพาพ่อแม่พี่น้องมาหาปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะก็มาตามตัวเลขตามโค้งสุดท้ายของปู่เพิ่นนะคะว่าปู่เพิ่นให้ตัวใดเน้นย้ำให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ กะก่อนสิเข้าไปกราบนมัสการปู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพารวยเนาะค่ะเนาะ ก็เข้าไปหาปู่กันเลยเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
เป็นเลขศูนย์มาตัวเดียว
โอ้คือปู่ฝันว่าไปได้ไปเมืองเก่านี่ปู่ได้เลขศูนย์มาตัวหนึ่ง
แม่น
โอ้ค่ะ
ไปเมืองโบราณเขาเอามา
ค่ะ
ได้วงให้ตะหลายมือน่ะ
โอ้
บัดถ้ามันฝันคิว ถ้าเขาเจ้าบอกเขาคิว
ยังเป็นชุดเก่าอยู่บ่นี่ค่ะปู่หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง
เขาเจ้าเขาเจ้าโซกัน นั่นละบ่มีบ่มีเปลี่ยนแปลง
อ๋อชุดเก่าเนาะค่ะ
มันฝันไปแล้วมันเปลี่ยนบ่ได้
โอ้ <laughs> ไฟไปแล้วเปลี่ยนไปได้เนาะค่ะ อันนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่นี่ค่ะปู่นี่
ยี่สิบสอง
อืมสูตรนี้เป็นสูตรที่ยี่สิบสองงวด
นะ ห่อห่อลักลักสิบมันส้นนะ ลักสิบส้นเป็นงวดที่ยี่สิบสอง
อ๋อ ค่ะ
หลักสิบมันจะได้ห้าหกเจ็ด
ค่ะปู่
แต่ว่าหาห้องบ่เอา
ค่ะ
เอาแต่หกกับเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดเอาคู่เดียวคือเอาเจ็ดศูนย์
โอ้คือคือแปดก็มูค่ะ ปู่เจ็ดศูนย์นี่ได้มาบ่คือกันบ่ค่ะปู่
นั่นละหลักสิบมัน
อืม
ห้าหกเจ็ดหลักสิบมัน
คือคือหลักสิบปู่ได้ห้าหกเจ็ด
หลักสิบมัน มันจะเป็นเลขเก้าตัวนะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามแล้วก็เจ็ดศูนย์คือ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละคือสุดเต็มมัน
ค่ะ
มาเขาเลยมาคัด คัดออกอีก
คัดให้เหลือซ้ำนี้เนาะค่ะปู่
เออมันหลายตัว
อืมหลายตัว
มันเก้าตัว
ค่ะ
ได้เอาได้เอาเลข หลักสิบหาออก นะ
โอ้เอาเอาหลักสิบห้าออก
ผู้ใดเสียมาลุ้นก็ได้แมน
โอ้แต่ว่าไผเสียวมาเล่นก็ได้เนาะ
ก็สุดเต็ม แมน
ปูมีชุดเต็มบ่ค่ะ
สุดเต็มบ่เฮ็ดแล้วมันไล่ตา
ปูออกปูเอาออกเลย
เอาแต่จังสีเลย สับสนตัวมันหลายตัว
อืมค่ะ
คือเอาให้แล้ว
ค่ะ
แต่ที่แรกๆคือมันเป็นเก่าสุดมันมา
ค่ะ
อันนั้นเฮาก็เบิ่งตัวนั้นล่ะกลับย้อนคลิปก็เอาไปเบิ่ง
<laughs> แม่นค่ะถ้าผู้ใดนะคะ
<laughs> แม่น
ติดตามตั้งแต่ตองวดเนาะพี่น้องกะ
ก็ที่แรก
สิมีชุดเต็มเนาะคะของปูเนาะค่ะ
นั่นล่ะ มันสิคอนลงมาคอนลงมามันหลายมันบ่ที่แรกเนี่ย
ค่ะ
เขาจะว่ามันหลายเฮาก็คอนให้ ลงมาลงมาจนมาฮอดตัววงกลม
ค่ะปู
นะ มันก็ค่อยน้อยลงน้อยลงจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้คือว่าไหนสุดแล้ว
โอ้อันนี้สำหรับเลขล่างเหลือหน่อยสุดแล้วก็
อืม
วงให้ตัวเน้นเนาะค่ะปู
แม่น
งวดนี้ปูคือวงสองตัวค่ะปู
มันได้จังซั่น
โอ้คือคือได้เน้นสองตัวเนาะค่ะก็เลยวงสองตัว
แม่น กองสีสองตัวได้คือเฮาบ่กลับนะ
อืมค่ะ
เน้นไปที่ตัวตรงๆนะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลับนะ
ค่ะปู
หรือว่าบ่หลาย
อืมค่ะ
บ่บ่มีคำว่าบนล่าง
ค่ะ
คันล่างคือล่างนะบนคือบน
บนคือบนล่างคือล่างไป
ค่ะ
แม่น
เลย
เฮาแยกส่วนให้แล้ว มีสิทธิ์ลุ้น
มีสุดรุ่นนะคะปูงวดนี้เอาโศกใส่ปีใหม่นะคะ
คันมันหลุดปีนี้สิบ่บอกจักเที่ยปีนี้
โอ้โหคือแน่นอนอยู่เนาะบัดนี้
คันรุดปีนี้สิว่าบอกจักเทียปีนี้
แม่น
สิบอกปีหน้าบ่ค่ะปู
ปีหน้าจังสิบอก
โอ้แสดงว่าปูมั่นใจคักนะค่ะ อันนี้เป็นชุดบนเนาะค่ะปู ชุดบนนี้ชุดเต็มตอนแรกมีจะจะคูค่ะปู
มีแค่นี้ไม่แค่นี้
อ๋อขึ้นมีสี่คูเลยนะคะเนาะ
แม่น
ก็คือเน้นให้นะคะ
หลักสิบมีสองตัวหลักหน่วยมีสองตัว
อ๋อค่ะ
มันเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดชนแล้วออกจังซี่นะ
ชนแล้วออกอ๋อคือแสดงว่าสูตรบนนี้ชนกันไหมบ่ค่ะปู
แม่น ของน้ำไม่เห็นนะ
เท่าไหร่ค่ะ โอ้ค่ะ
ชนแล้วออก
ชนแล้วออกนะคะเนาะ
ปีหกสี่ยังไม่หลุดเลขงวดหนึ่งนี่แหละเอามาวัดดวงตัวนี้
อ๋อตัวนี้คือสูตรบนนี้ปีหกสี่พันหลุดสูตรนี้
ยังยังมันไม่หลุด
อัน
สถิติยี่สิบเจ็ด งวดที่ยี่สิบเจ็ด
อ๋องวดที่ยี่สิบเจ็ดนะคะปู
แมน มาตามกันว่ายี่สิบเจ็ดงวดชนแล้วออกได้นี่
ค่ะ ชนแล้วออก
เฉพาะชนแล้วออก
แสดงว่างวดนี้ก็ชนอีกนะคะ
แมนชน
แสดงว่าต้องออกนะคะปู
ต้องออก
ค่ะ
เอาไปรับโชครับไส้
ค่ะปู
เอาไปใส่ปีใหม่เห็นไหม
ค่ะ ระหว่างชุดบนกับชุดล่างนี่ปูมักชุดใดหลายค่ะนี่
มั่นใจทั้งสองทั้งบนทั้งบน
โอ้ มั่นใจทั้งสองชุดเนาะค่ะ
แม่นแม่น ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
เดินดีต่อเนื่อง
ค่ะปู ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมนะคะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อมีสุขมีลาภใส่ปีใหม่นะคะได้รับเงินแสนเงินล้านกันเนาะค่ะเนาะ ชุดบนนะคะปูไหมาเป็นสี่คู่เนาะค่ะพี่น้องก็มีสามเจ็ดสามเก้านะคะสี่เจ็ดนะคะแล้วก็สี่เก้านะคะเนาะปูว่องไหนะคะว่องไหอยู่ที่สี่เก้านะคะเนาะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักก็จัดจัดจัดเลยเด้อค่ะ อันนี้เป็นชุดล่างนะคะ ตอนแรกชุดเต็มแจ็คคู่กับปูเก้าบ่ค่ะ
ชุดเต็มมันเก้าตัว
อ๋อค่ะ ชุดชุดเต็มนะคะ มีอยู่เก้าคู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าปูตัดลงมาให้เหลืออยู่ห้าคู่นะคะ
งวดก่อนมันจะมีอยู่หกคู่
อ๋ออันนี้เป็นของของงวดที่แล้วนะคะ
ชุดเต็ม มันจะมีห้าสองห้าสาม
ค่ะ
แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามหัวที่เดียวเขามาเน้น
ค่ะ
ที่ห้ามันนี้ขึ้นบนเขาเน้นที่ห้าสองเม็ดเดียว
ค่ะปู
อันห้าสามนี่เขาเอาแปดถึงมัดใส่ห้าสาม
ค่ะ โอ
นั่นแหละ
้
มันมันไงมันก็ออกตรงๆหกคู่ไม่ต้องกลับงวดนี้เก้าคู่ไม่ต้องกลับเขา
ค่ะ เป็นสูตรเดียวกันปะคะปูอ๋อเป็นสูตรเดียวกันนะคะพี่น้องกับสูตรที่ปูเอาให้เบิ่งนะคะเนาะเป็นสูตรเขาต่อเนื่องเด้อค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ
แม่นตัวเดียวกัน เข้าต่อเนื่อง แม่น แม่นก่อน แม่น
มีทั้งหาสาม
มันบ่ออกตัวเน้นงวดที่ผ่านมา
ทั้งแปดสาม อ๋อค่ะ มันบ่ออกตัวเน้น
เขาเขาเน้นหาสองเม็ดเดียวเลย
ค่ะ มันออกแต่ชุดเต็มเนาะปู
ชุดเต็มมันก็หกตัว
ค่ะ ค่ะ
ชุดเต็ม
อ๋อแต่งวดนี้ได้ชุดเต็มมากเก้าตัวเก้าเก้าคู่ค่ะ
เก้า เก้าเก้าคู่ นั่นเก้าคู่ศูนย์คือ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละคือชุดเต็มมัน
ค่ะ
มาเขาเลยมาคัดคัดออกอีก
คัดให้เหลือซ้ำนี้นะคะปู
เออมันหลายตัว
อืมหลายตัว
มันเก้าตัว
ค่ะ
ได้เอาได้เอาเลขหลักสิบหาออกนะ
โอ้เอาเอาลักซิบหาออก
ผู้ใดเสียวมาลงก็ได้แมน
โอ้แต่ว่าไผเสียวมาเล่นก็ได้เนาะ
แต่สุดเต็ม แมน
ปูมีชุดเต็มป่ะค่ะ
ชุดเต็มบ่เฮ็ดแล้วมันไล่ตา
ปูออกปูเอาออกเลย
เอาแต่จังสีเลย
มันหลายคนเนาะ
สับสนตัวมันหลายตัว
อืม ค่ะ
คือเอาให้แล้ว
ค่ะ
ก็ที่แรกๆคือมันเป็นเก้าชุดมันมา
ค่ะ
อันนั้นเขาก็เบิ่งตัวนั้นล่ะกลับย้อนคลิปก็เอาไปเบิ่ง
<laughs> แม่นค่ะ ถ้าผู้ใดนะคะ
<laughs> แม่น
ติดตามตั้งแต่ตองวดเนาะพี่น้องกะ
ก็ที่แรก
สิมีชุดเต็มนะคะ
นั่นล่ะ
ของปูเนาะค่ะ
มันสิคอนลงมาคอนลงมามันหลายมันว่าที่แรกเนี่ย
ค่ะ
เขาจะว่ามันหลายเขาก็คอนให้ลงมาลงมาจนมาฮอดตัววงกลม
ค่ะปู
นะมันก็ค่อยหน่อยลงหน่อยลงจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้คือว่าหน่อยสุดแล้ว
โอ้อันนี้สำหรับเลขล่างเหลือหน่อยชุดแล้วก็
อืมสำหรับ
วงไห้ตัวเน้นเนาะค่ะปู งวดนี้ปูคือวงสองตัวค่ะปู
มันได้จังซั่น
โอ้คือคือได้เน้นสองตัวเนาะค่ะ ก็เลยวงสองตัว
กองสีสองตัวได้คือเฮาบ่กลับนะ
อืมค่ะ
เน้นไปที่ตัวตรงๆนะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลับนะ
ค่ะปู
ถือว่าบ่หลาย
อืมค่ะ
บ่บ่มีคำว่าบนล่าง
ค่ะ
กันล่างคือล่างนะบนคือบน
มันคือบนล่างขึ้นล่างไป
ค่ะ
แม่น
เลย
เฮาแยกส่วนให้แล้ว มีสิทธิ์ลุ้น
มีสุดรุ่นนะคะ ปูงวดนี้เอาโศกใส่ปีใหม่นะคะ
ถ้ามันหลุดปีนี้สิบ่บอกจักเที่ยปีนี้
โอ้โหคือแน่นอนเลยเนาะบัดนี้
คันรุดปีนี้สิว่าบอกจักเทียปีนี้
แม่น
สิบอกปีหน้าบ่คะปู
ปีหน้าจังสิบอก
โอ้แสดงว่าปูมั่นใจคักนะคะ อันนี้เป็นชุดบนนะคะปู ชุดบนนี้ชุดเต็มตอนแรกมีจะจะคูค่ะปู
ไม่แค่นี้
อ๋อคือมีสี่คูเลยนะคะเนาะ
แม่น
ก็คือเน้นให้นะคะ
หลักสิบมีสองตัวหลักหน่วยมีสองตัว
อ๋อค่ะ
มันเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดชนแล้วออกจังซี่นะ
ชนแล้วออกอ๋อคือแสดงว่าสูตรบนนี้ชนกันแม่นบ่ค่ะปู
ของน้ำไม่เห็นนะ
เท่าไหร่ค่ะ โอ้ค่ะ
ชนแล้วออก
ชนแล้วออกนะคะเนาะ
ปีหกสี่ยังไม่หลุดเลขงวดหนึ่งนี่แหละเอามาวัดตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้คือสูตรบนนี้ปีหกสี่พันหลุดสูตรนี้
ยังมันหลุด
อัน
สถิติยี่สิบเจ็ด งวดที่ยี่สิบเจ็ด
อ๋องวดที่ยี่สิบเจ็ดนะคะปู
มาตามงวดยี่สิบเจ็ดงวดชนแล้วออกได้นี่
ค่ะ ชนแล้วออก
เพราะชนแล้วออก
แสดงว่างวดนี้ก็ชนอีกนะคะ
แม่นชนอีก
แสดงว่าต้องออกนะคะปู
ต้องออก
ค่ะ
เอาไปรับโชครับไส้
ค่ะปู
เอาไปใส่ปีใหม่เห็นปะ
ค่ะ ระหว่างชุดบนกับชุดล่างนี่ ปูมักชุดใดหลายค่ะนี่
มั่นใจทั้งสอง
โอ้ มั่นใจทั้งสองชุดเนาะค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
เดินดีต่อเนื่อง
ค่ะปู ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมนะคะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อมีสุขมีลาภใส่ปีใหม่นะคะ ได้รับเงินแสนเงินล้านกันเนาะค่ะเนาะ ชุดบนนะคะ ปูไหมาเป็นสี่คู่เนาะค่ะ พี่น้องก็มีสามเจ็ดสามเก้านะคะสี่เจ็ดนะคะแล้วก็สี่เก้านะคะเนาะปูวงไหนะคะ วงไหอยู่ที่สี่เก้านะคะเนาะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเลยเนาะค่ะ พี่น้องคะถ้ามักก็จัดจดจัดเลยเด้อค่ะ อันนี้เป็นชุดล่างนะคะ ตอนแรกชุดเต็มแจ็คคู่กับปูเก่าบ่ค่ะ
ชุดเต็มมันเก้าตัว
โอ้ค่ะ ชุดชุดเต็มนะคะ มีอยู่เก่าคู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าปูตัดลงมาให้เหลืออยู่หาคู่นะคะ
งวดก่อนมันจะมีอยู่หกคู่
อ๋อ อันนี้เป็นของของงวดที่แล้วนะคะ
มันจะมีห้าสองห้าสาม
ค่ะ
แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามหัวที่เดียวเขามาเน้น
ค่ะ
ที่ห้ามันหนี้ขึ้นบนเขาเน้นที่ห้าสองเม็ดเดียว
ค่ะปู
อันห้าสามนี่เขาเอาแปดถึงมัดใส่ห้าสาม
ค่ะ โอ้
บังมันไว้มันก็ออกตรงๆหกคู่ไม่ต้องกลับงวดนี้เก้าคู่ไม่ต้องกลับเฮ้า
ค่ะ เป็นสูตรเดียวกันปะคะปูอ๋อเป็นสูตรเดียวกันนะคะพี่น้องกับสูตรที่ปูเอาให้เบิ่งนะคะเนอกเป็นสูตรเขาต่อเนื่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะงวดที่ผ่านมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ
แม่นสูตรเดียวกัน เข้าต่อเนื่อง แม่น แม่นก็ งวด แม่น
มีทั้งหาสาม
มันบ่ออกตัวเน้นงวดที่ผ่านมา
ทั้งแปดสาม โอ้ค่ะ มันบ่ออกตัวเน้น
เฮาเฮาเน้นหาสองเม็ดเดียวเลย
ค่ะ มันออกแต่ชุดเต็มเนาะปู
ชุดเต็มมันก็หกตัว
ค่ะ ค่ะ
ชุดเต็ม
อ๋อแต่งวดนี้ได้ชุดเต็มมากเก้าตัวเก้าเก้าคู่ค่ะ
เก้า เก้าเก้าคู่ แม่นเก้าคู่ไม่ต้องกลับ
ค่ะ
มันจะมีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม
ค่ะปู
แล้วก็เจ็ดศูนย์
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ มันจะมีซ้ำ
ค่ะ
จะเป็นเก้าคู่แต่ว่าเขาคัดออก สี่คู่แล้ว
ค่ะปู
ผู้ใดถือซื้อเต็มก็ได้
ค่ะ
เอาเต็มก็ได้ อันที่แน่ๆถ้าซ้ำนี่ก็เข้าทุกงวด
ค่ะ
ถ้าบ่ช่วยเกินไปก็ว่า <laughs> อยากด้วยพิจารณาเอา
<laughs> ค่ะ
ค่ะพี่น้องคะกัดแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะกะเลขปู่สี่ศูนย์เพิ่นก็เน้นให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ กะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ภาคอีสานเนาะค่ะใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ กะ ใส่สติในการลงทุนนำเด้อค่ะเด้อ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพ์พารวยเนาะค่ะเนาะ พร้อมเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกคนได้รับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เฮาโชคดีในวันปีใหม่นะคะ ได้รับของขวัญปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ